สวัสดีต๋อนเจ๊าครับ สำหรับเช้าวันหยุดที่สดใสนะครับ ก็ห่างหายกั๋นไปเมินเลยนะครับ ก็บ่ได้ปะกั๋นนะครับ เมื่อเจ๊านี้ก็ขออเมริกาโน่นะครับ ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ แก้วดำเลย ก็ใส่ขวดไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ชงเป๋นแก้วตี้สองนะครับ แล้วนะครับ ก็เลยแก้วจะดูดำๆ หน้อยนึ่ง ก็ใส่กระปุกไว้นะครับ จะเอาไว้ไปกิ๋นตี้สวนนะครับ ก็สำหรับช่วงเวลาตี้หายไปเกือบเกิ่งปี๋เลยนะครับ 6 เดือนนะครับ ตี้บ่ได้เล่นเฟซนะครับ คือปิดหมดเลยนะครับ ก๋านเล่นโซเชียลนะครับ เพื่อตี้จะพัฒนาตัวเองนะครับ ก็จะมาเล่าหื้อฟังนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยทำอะหยังพ่องตี้หายไปในเวลา 6 เดือนนี้นะครับ ก็ตื่นเจ๊ามานะครับ ผมก็จะจิบกาแฟอ่านข่าวนะครับ แล้วก็จดบันทึกไอเดียดีๆ นะครับ ตี้เฮากึ๊ดได้ในระหว่างวัน หรือว่าหลังตื่นนอนเฮากึ๊ดหยังได้เฮาจดนะครับ บ่อั้นมันลืมนะครับ เป๋นไอเดียต่างๆ นะครับ หลังจากนั้นก็มาเปิดดูข่าว ก็จะอ่านข่าวจากพวก MSN News นะครับ ก็จะศึกษาทางด้านเรื่องของก๋านเงิน ก๋านลงทุนนะครับ ช่วงนี้นะครับ เรื่องของก๋านปรับ mindset ก๋านพัฒนาตัวเอง ก๋านคิดบวกนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของก๋าน Manifest ซึ่งต๋อนนี้ก่ำลังแพร่หลายเลยนะครับ เรื่องก๋านใช้กฎแรงดึงดูดนะครับ เพื่อนะครับ หื้อได้มาในสิ่งที่ต้องก๋าน สิ่งที่ปรารถนานะครับ บ่ว่าจะเป๋นทางด้านโชคลาภนะครับ เงินทองนะครับ หรือจะเป๋นสิ่งนึ่งสิ่งใดตี้เฮาต้องก๋านนะครับ เฮาก็สามารถใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยดึงดูดได้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ลองปฏิบัตินะครับ ดูก็มีผลลัพธ์ที่ชัดเจนเลยนะครับ ทุกๆ 10 โมงนะครับ ผมก็จะมานั่งเปิดดูตลาดหลักทรัพย์นะครับ เพราะตลาดหลักทรัพย์จะเปิด 10 โมงนะครับ แล้วก็ดูราคาหุ้นนะครับ ก๋านซื้อขาย ปริมาณก๋านซื้อขายมากน้อยเพียงใดนะครับ เฮาควรตี้จะซื้อตั๋วไหนขายตั๋วไหนนะครับ แล้วก็อ่านหนังสือนะครับ หลายๆ แนวนะครับ บ่ว่าจะเป๋น Forex หรือจะเป๋นหุ้นนะครับ แล้วก็จะเป๋นเรื่อง อันนี้เป๋น The Magic นะครับ ของ Rhonda Byrne นะครับ คนตี้เขียนเรื่อง The Secret นะครับ ตี้เกยดังๆ แต่ก่อนนะครับ แล้วก็เป๋นแหมเล่มนึ่ง อันนี้ก็จะเป๋นปกแข็งหน่อยนึ่งนะครับ นี่ได้มาใหม่ยังบ่ได้แกะอ่านนะครับ ก็เนี่ยครับ 6 เดือน หนังสือตี้อ่านไปทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับ อยู่ประมาณสามชั้นนะครับ สามชั้น สี่ชั้น ก็จะมีเกี่ยวกับก๋านปรับแนวคิดนะครับ ก๋าน ใช้จิตวิทยานะครับ เพื่อพัฒนาตนเองนะครับ แล้วในส่วนชั้นนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดปรับ mindset ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของนี่เล่มนี้ครับ ที่เป็นที่นิยมกันตอนนี้ 7 ขั้นตอนสู่สิ่งที่ปรารถนา Manifest เล่มสีส้มเนี่ยนะครับ แล้วก็ยังมี The 5 AM Miracle นะครับ ชีวิตจะดีขึ้นอย่างมหัศจรรย์เลยนะครับ ถ้าตื่นตอนตี 5 นะครับ แล้วก็ Miracle Morning นะครับ แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับการลงทุนนะครับของคุณพอลนะครับ ก็จะติดตามของคุณพอลทุกเล่มเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นแหมหนึ่งเล่มนะครับ The 1% นะครับ ดีมากๆ เลยครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่องการเก็บ การออมนะครับ การลงทุนนะครับ แล้วก็ยังมีของนี่นะฮะ ของคุณดิวนะครับ สำเร็จนอกกรอบนะครับ คุณดิว แล้วก็เกี่ยวกับระบบการเงินนะครับ Fierce Standard เนาะ แล้วก็ดีมากๆ เลยเล่มนี้นะครับ ใช้เวลาเมินขนาดเลยกว่าจะอ่านจบนะครับ แล้วก็จะมีบางครั้งก็ต้องใช้วิชาใจเบาพ่องอย่างนะครับ แล้วก็หลายๆ อย่างนะครับ คิดอย่างทรัมป์กาอย่างกาอีกนะครับ ก็หนังสือจะประมาณนี้นะครับ Healing is the New High นี่ก็เป็นพลังแห่งการเยียวยาที่ล้ำค่านะครับ นี่ก็เป็นหนังสือแปลนะครับของนักเขียนต่างประเทศนะครับ แล้วก็มีหนังสือแปลแหมหลายๆ เล่มเลยนะครับ นี่ก็เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็นนะครับ นี่ก็ดีมากๆ เลย แล้วผมก็จะมีนะครับ วิชั่นบอร์ดนะครับ กระดานความฝันนะครับ เป้าหมายนะ คือเป้าหมายอยากมีหุ่นที่ดีนะครับ แล้วก็จะมีเป้าหมายทางด้านการเก็บออม การลงทุนนะครับ แล้วก็ไลฟ์สไตล์นะครับ แล้วก็จากผลลัพธ์แห่งการเก็บตั๋วนะครับ เป็นระยะเวลา 6 เดือน สิ่งที่ได้มาคือ Toyota Fortuner ครับผม ก็ตอนแรกก็คือตั้งเป้าไว้ว่าจะเอาเป็น BM Series 5 นะครับ แต่ก็รู้สึกว่ามันน่าจะบ่ตอบโจทย์นะครับ ก็เลยเลือกเป็น Toyota Fortuner นะครับ คันนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ยังมีแหมหลายๆ สิ่งนะครับ ที่ผมได้จากการอ่านหนังสือนะครับ หลายๆ อย่างเลย บ่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพนะครับ ของผมที่ดีขึ้นนะครับ หุ่นก็เริ่มดีขึ้น แต่บ่ถึงกับดีมากนะครับ คือน้ำหนักจาก 90 นะครับ 90 เหลือ 70 กว่าโลอะครับ คือสุขภาพดีขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ในระหว่างวันเนี่ย เวลาว่างเนี่ย ผมก็จะทำงานอดิเรกนะครับ สะสมม้วนเทปคาสเซ็ตนะครับ แผ่นเสียงไวนิลนะครับ ก็จะมีที่สะสมไว้เยอะเลยนะครับ เนี่ยครับ แคลชนะครับ แคลชก็มีอยู่หลายอัลบั้มเลยนะครับ ของไม้เมืองนะครับ ของพี่ไผ่ พงศธร ของมนต์แคน แก่นคูน แล้วก็มีของเพลงสากล แล้วก็ยังมีในยุค 90 D2B Peacemaker นะครับ นิโค เทริโอ ไดโดฟิน โลโซ นะครับ นะ ก็จะมาเปิดฟังแก้ง่อมแก้เหงานะครับ ในแต่ละวันนะครับ มันก็เป๋นความชอบของแต่ละคนเนาะ ว่าแต่ละคนก็จะใช้เวลาว่างแบบไหนนะครับ ผมนี่ชอบฟังเพลงเบาๆ นะครับ ก็ต๋อนนี้มันเป๋นอะหยังตี้ง่ายไปหมดนะครับ เป๋นยุคดิจิตอลเนาะ เพลงต่างๆ มันก็มาในรูปแบบของยุคดิจิตอล ก็คือผมชอบอะหยังตี้เป๋นอนาล็อกแบบอย่างเงี้ยครับ มันมีก๋านแกะม้วนเทป ก๋านอ่านหน้าปก ก๋านอ่านเนื้อร้องทำนองต่างๆ ดูแล้วมันมีมิติแหมมิตินึ่งอะนะครับ ก็เป๋นอะหยังตี้เป๋นความชอบเนาะ มันก็ดีมากๆ เลยนะครับ กับก๋านตี้ผมเลิกเล่นโซเชียลไป 6 เดือนเนี้ยนะครับ ก็มีอะหยังในชีวิตตี้เปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทำหื้อเฮามีเวลาอยู่กับตั๋วเก่านะครับ มีความคิดนะครับ เฮาทำสมาธินะครับ สวดมนต์นะครับ ทำหื้อกลายเป๋นคนตี้มีความคิดบวกขึ้นมาเยอะเลยนะครับ จากเดิมตี้เป๋นคนตี้แบบว่า เอะอะอะหยังน้อยก็เกลียดก็โขดอะหยังเอี้ยนะครับ ก็จะปรับปรุงตัวเองขึ้นมาได้เยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขอนอนสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ใจ๊พลังงานทั้งก๋านเทรดหุ้นนะครับ หลายๆ อย่าง ดูตลาด อ่านหนังสือนะครับ ก็นอนสักพักหนึ่ง เดี๋ยวก็จะไปออกกำลังกายโดยการทำงานที่สวนต่อนะครับ ครับ ก็ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์นั่งดูนั่งฟังผมจ่มมาถึงต๋อนนี้นะครับ ก็ขอบคุณแต๊ๆ นะครับ ก็ต่อไปก็เจอกันใหม่ใน EP ถัดไปครับผม วันนี้สวัสดีครับ